สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Brandalynn Channel นะคะ วันนี้อยู่กับเกม Red Dead Redemption นะคะ วันนี้เอิญจะมาแต่งตัวตามปกคลิปให้ดูค่ะ ไปเริ่มกันเลย ไอเดียการแต่งชุดนี้นะคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากเสื้อโค้ทตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอิญเอาให้ดู วันนี้เอิญจะแต่งธีมเป็นสี เขียวอ่อนกับ
If you need a nice place to try on your clothes, my changing room is available.
สีทองนะคะ เป็นชุดที่สวยมาก ก็จะเลือกเป็นตัวโค้ทตัวนี้นะคะ อันดับต่อมานะคะ พอเราเลือกโค้ทเสร็จเราต้องเลือกกางเกงเนาะ เพราะเอิญจะไม่แต่งชุดไหนถ้าสี เสื้อโค้ทหรือแบบสีเสื้อผ้าเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยมันไม่เข้ากับกางเกงก็จะไม่ได้แต่งต่อนะคะ แต่พอดีเอิญหาตัวที่มันเข้ากันได้พอดีเลย
I stand behind everything I sell in this place, so you can purchase with confidence.
ก็จะเป็นตัวนี้นะคะเห็นไหม สีเฉดสีเขียวมันจะไม่โดดกันมากค่ะ จะค่อนข้างกลมกลืนกันนิดนึงเลยนะ โอเค พอเลือกอันนี้เสร็จนะคะ แล้วก็จะเลือกเป็นตัวเวทเนาะ ด้วยความที่ว่าเราแต่งสีเขียวอ่อนกับสีทอง เราต้องหาสีทองมาตัดนะคะ เพราะว่า สีเขียวมีเยอะแล้ว ก็จะเลือกเป็นตัวนี้ สวยไหมทุกคน ยังไม่จบนะคะ เอิญจะ เลือกตัวเชิ้ต
Well, you're welcome to try out your wardrobe in the changing room.
เป็นสีขาว มีลูกไม้หน่อย เป็นตัวนี้ โอเคค่ะ เนี่ย เป็นตัวนี้นะ แล้วทุกคนก็จะเห็นว่า เฮ้ย ตัวคอมัน ไอ้นี่ไปเปล่า มันโล่งไปไหมนะคะ ก็เติมอันนี้ลงไปได้ สวยไหมคะทุกคน ก็จะดู แบบหรูขึ้นเนาะ ทองเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
If you need a nice place to try on your clothes, my changing room is available.
ถ้าตรงมือเราคิดว่า มันเหมือนว่ามันโล่งไปก็ใส่แหวนก็ได้ค่ะ นี่ก็จะใส่แหวนสีทองแบบนี้นะ ตัว Weapon Equipment นะคะ ก็จะเลือกเป็น อันนี้นะคะทุกคน แล้วก็เลือกเป็นสีนี้ เพราะว่าเอิญต้องการให้มันมีสีทองและสีเทาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเข้ากับสีทองอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการที่สีไม่เหมือนกันเท่าไหร่
Well, you're welcome to try out your wardrobe in the changing room.
เนาะโอเค ก็จะเลยเป็นอันนี้แล้วก็สีนี้นะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ สิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญอีกอย่างคือรองเท้าเนาะ รองเท้าเราต้องพยายามหาให้มันเป็นสีเขียวแล้วก็มีความสีทองให้ได้นะคะ อันก็จะเลือกเป็นตัวนี้ นี่รองเท้าคู่นี้เข้ากับชุดพอดีเลย ถึงแม้สีเขียวมันจะ
If you need a nice place to try on your clothes, my changing room is available.
คนละเฉดกันนะคะแต่ด้วยความที่ ว่ามันมีสี ทอง ตัดหน้าตัดบนมันก็เลยยังพอได้นะคะ ก็สวยอยู่ ซึ่งรองเท้าคู่นี้นะคะ จะใส่เป็นสเปอร์ได้นะ ก็จะใส่สเปอร์นะคะ เป็นสีนี้ สีเข้ากับเข็มขัดพอดีเลยทุกคนเห็นไหม สีมันจะเข้ากันพอดีเลยนะคะ แล้วก็ อันดับต่อมา สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือหมวกนะคะ
Well, you're welcome to try out your wardrobe in the changing room.
โอเค ก็จะเอาหมวกมา เดี๋ยวนะ หมวกจะต้องมีความเป็นสีทองนิดหนึ่ง เอ๊ะ เนี่ย ก็จะเอาเป็นตัวนี้นะคะ ขอโทษกดผิด <laughs> ก็จะได้ก็เป็น complete look ประมาณนี้เลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดการแต่งตัว
If you need a nice place to try on your clothes, my changing room is available.
Fashion ใน Red Dead นะคะ ขอร้องให้กด Subscribe เอาไว้นะคะ เอิญยังมีไอเดียอีกเยอะมากเลยนะคะ ที่อยากจะมาแชร์กับทุกคนนะคะ การแต่งตัวในเกม Red Dead สนุกมากนะคะ ยังไงถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ